สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับ coco farm ครับเกษตรเรื่องง่ายๆครับทำเกษตรทำให้เป็นเรื่องง่ายครับจะได้ไม่น่าเบื่อนะครับ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆนะครับ วันนี้ไม่ได้ปลูกผักกัน ไม่ได้ปลูกผักปลูกต้นไม้กัน นะครับ แต่ว่าจะมาชวนเพื่อนๆ เขาเรียกอะไรดัดแปลงหรือว่า แต่งนะครับ แต่งต้นไม้ เอาต้นไม้ที่เราเคยปักชำไว้อะเอามาแต่งให้มันสวยงามนะครับ ไว้เป็นของฝากได้ ไว้ตั้งเป็นแจกันได้นะครับ นี่ครับ ต้นกวักมรกตที่เราเคยชำใบเอาไว้เมื่อประมาณสักสามเดือนที่แล้วนะครับ พอดีไม่ค่อยได้ดูแลมันหรอกแต่มันก็แตกมาค่อนข้างสวยแหละนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะเอากวักมรกตที่เราชำใบเอาไว้เนี่ย เราจะเอามาเปลี่ยนกระถางใหม่นะครับ เปลี่ยนที่อยู่ใหม่ให้มันนะครับ เพื่อความสวยสวยงามนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการโชว์โขดของมันนะครับ โขดของมันที่ที่หลาย ๆ คนชอบนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาลองดูกันว่าเราจะแต่งยังไงนะครับ โอเคครับอ่านี่ผมเลือกมาสองต้นนะครับ นี่เลือกมาสองสองสองต้นก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเอามาอ่าเปลี่ยนที่อยู่ใหม่ให้มันก่อนนะครับ โอเค อันดับแรกต้องเอาดินออกก่อนเลยครับ นี่นะครับ เอาดินออกเลย ล้างทรายออกให้หมดเลยนะครับ ล้างดินล้างทรายออกให้หมดเลย อืม นี่นะครับ เราฉีดล้างแล้ว ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราต้องมา เนี่ย ต้องมาเก็บไอ้พวกเนี้ย ไอ้ที่สกปรกพวกนี้นะครับ พยายามเก็บให้หมด นะครับ โอเค อีก อีกต้นนึงก็ทำเหมือน เหมือนกันเลยครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป จัดกันเลย โอเคครับ อ่า นี่นะครับ พอเราล้างเสร็จแล้วมันจะได้อย่างนี้นะครับ วันนี้ที่ผมจะนำมาทำแต่งนะครับ เรียกว่าทำแจกันดีกว่านะครับ ผมจะใช้แจกันเป็นแก้วกาแฟที่ผมกินกินไว้ที่บ้านนะครับ ใครมีแก้วใหม่หรือมีถ้วยมีแจกันอะไรที่สามารถนะครับ ที่สามารถใส่น้ำได้นะครับ เอามาแต่งได้เลยนะครับ วันนี้ผมทำเป็นไอเดีย นะครับ เป็นไอเดียว่ากวักมรกตเราเลี้ยงในน้ำก็ได้นะครับเลี้ยงในน้ำเพื่อเป็นแจกันก็ได้ หรือใครจะเลี้ยงด้วย ดินนี่อะไรก็ได้หมดนะครับ เดี๋ยวไว้คลิปต่อๆไปเดี๋ยวถ้าได้ตัวกระถางสวยๆเดี๋ยวผมจะเอามาทำใส่ดินนะครับ ใส่ดินแล้วก็เลี้ยง กวักมรกต โชว์โขดด้วยนะครับวันนี้เรามาใช้วัสดุในบ้านกันนะครับก็จะมีพวกแก้วกาแฟนะครับแล้วพร้อมฝานะครับแล้วก็จะเป็นหินหินนี้เป็นเป็นหินที่เคยเอามาปูบ้านเมื่อสมัยก่อนแล้วมันเหลือๆอยู่ข้างบ้านนะครับผมก็เก็บเก็บมาแล้วเอามาล้างนะครับล้างขัดแปรงสะอาดเลยนะครับเอี่ยม แล้วก็จะมีลูกแก้วนะครับลูกแก้วของลูกที่เล่นๆยืมมาก่อนนะครับยืมมาแต่งก่อน ที่เหลือก็จะเป็นกรรไกรเป็นมีดนะครับโอเคเดี๋ยวเมื่อกี้เราล้างมาแล้วใช่ไหมครับเราล้างตัวกวักมรกตมาแล้วนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะยังไม่สะอาดเท่าที่ควรนะครับ คราวนี้นะครับเดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่ง นี่นะครับผมจะใช้พู่กันนะครับใช้พู่กันในการ เข้าไปล้างอีกทีหนึ่งนะครับนี่ทำความสะอาดอีกทีหนึ่ง เผื่อพวกดินพวกโคลนอะไรที่มันยังหลงเหลืออยู่ในซอกอ่า ไอตัวรากมันนะครับ ตัวใบนี้นะครับตัวใบนี้คือเป็นใบ ใบหลักของมันที่เราชำเมื่อครั้งแรกเมื่อสามเดือนที่แล้วนะครับมันก็เริ่มจะเสียแล้วใครจะตัดทิ้งก็ได้นะครับจะไม่ตัดทิ้งก็ได้ผมยังไม่ตัดก่อนนะครับผมจะไว้อย่างนี้ก่อน นะครับเดี๋ยวไว้ไว้ค่อยตัดอีกทีนึงทีหลังนะครับผมจะไว้มันให้มันเป็นคู่เหมือนกับ เป็นต้นแม่แล้วให้ลูก นะครับไว้ก่อนโอเค อ่าสะอาดแล้ว โอเคเสร็จแล้วนะครับ โอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนี่นะครับผมจะวางอย่างนี้นะครับนี่ เอาแก้วมาล้างสะอาดนะครับแล้วตัวฝาบนมันก็วางอย่างนี้เลยนะครับครอบอย่างนี้เลยวันนี้ผมจะตัดมานิดนึงนะครับเพื่อจะเอาราก สมมุติว่าเราใส่อย่างนี้ใช่ไหมครับ นี่พอเราใส่อย่างนี้นะครับรากมันต้องออกข้างๆนะครับรากมันมันจะรากมันจะไม่ได้ลงรูตรงกลางนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดนิดนึง ทำช่องให้รากมันลง ไม่มีข้อกำหนดที่แน่นอนนะครับผมจะตัดเป็นเป็นสาม สามทางนะครับ นี่ได้เลยครับสามทางใส่ไปเลย นี่นะครับ เสร็จแล้วก็เอาหินแต่งได้เลยครับไอเดียใครไอเดียมันครับ ไม่มีรูปแบบ เสร็จแล้วเลือกต้นมาเลยครับนี่นะครับเห็นไหมครับปกติแล้วรากของมันจะออกข้างๆเป็นหลักใช่ไหมครับนี่ออกข้างนี้อันนี้มาข้างนี้ นี่มาข้างนี้นะครับแล้วก็เลือกใส่เลยเอาใส่ไปในช่องนะครับเพื่อให้มันได้น้ำข้างล่างนะครับนะครับแต่แล้วก็เอาหินนี่แหละครับแต่งๆเข้าไปนะครับ เอาตามความชอบของเราเลยนะครับไม่ต้องไป <laughs> ไม่ต้องไปสนใจว่ามันจะ สวยงามเลิศหรูหรือเปล่านะครับแต่งตามความชอบของเรา เน้นแค่ อย่าให้ทับตัวรากมันแรงๆนะครับเอามา เรียกแหละเอามาประกอบได้เอามาชิดได้นะครับแต่ไม่ต้องมาทับแรงๆเสร็จแล้วก็เอาลูกแก้วมาครับใส่ไปเลยนะครับแล้วแต่เราเลยครับสมมติว่าประมาณนี้แล้วกันใส่น้ำเลยครับใส่ให้มาเกือบถึงขอบแก้วเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้เอาอีกแก้วนึงอีกแก้วจะเป็นอีกทรงหนึ่งนะครับจะเป็นแก้วทรงทรงสูงนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาทำแก้วทรงสูงกัน อันนี้ก็ตัดด้วยครับ ตอนแรกดูตรงนี้มันก่อนเลยนี่ครับดูรากก่อนแล้วมันไปฝั่งไหนโอเคถ้ามันมีสองฝั่งมันก็สามอยู่ดีแหละครับนี่สามใช่ไหมครับ สามแล้วก็ตัดเป็นสามทางเหมือนเดิมเสร็จแล้ว เหมือนกัน โอเควางเลยครับ พอได้อย่างนี้แล้วทีนี้ก็ลูกแก้วเลยครับ แต่งตามชอบเลยใส่น้ำเลยครับ โอเคครับเรียบร้อยครับนี่ผมทำไว้ก่อนแล้วนะครับ สองอันนะครับแล้วก็ทำเมื่อกี้อีกสองนะครับ ฝีมืออาจจะไม่สวยงามแต่ว่าความตั้งใจเต็มร้อยครับ เหมาะสำหรับ ตั้งบนโต๊ะครับเป็นแจกันใครมีกระถางสวยๆมีแก้วสวยๆก็เอามาจัดเอามาแต่งได้นะครับอันนี้ผมใช้เป็นแก้วกาแฟที่ผมกินเองนะครับถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ